กับความทรมาน อยู่ข้างในนี้ อยู่ตรงกลางใจอยู่ที่ใจกลางความเจ็บปวดรวดร้าวที่มี ไม่เคยคิดเลยสักนิดว่าชีวิตต้องมาพบจุดจบอะไรอย่างนี้ จะไปยอมไปปล่อยวางดวงใจให้กับคนที่เขาต้องการ เธอจากไปแล้วเหลือเพียงความอ้างว้าง คงมีเวลา ที่พอจะเรียนรู้ ให้กลับมาอยู่ดูแลตัวเองอีกครั้ง โอ้ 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 นา นานานา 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 นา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  อยู่ตรงกลางใจอยู่ที่ใจกลางความเจ็บปวดรวดร้าวที่มี ไม่เคยคิดเลยสักนิดว่าชีวิตต้องมาพบจุดจบอะไรอย่างนี้ จะแต่ยอมไปปล่อยวางดวงใจให้กับคนที่เขาต้องการ เธอจากไปแล้วเหลือเพียงความอ้างว้าง ไม่เคยคิดเลยสักนิดว่าชีวิตต้องมาพบจุดจบอะไรอย่างนี้ จะไปยอมไปปล่อยวางดวงใจให้กับคนที่เขาต้องการ เธอจากไปแล้วเหลือเพียงความอ้างว้าง โอ้ โอ้ โอ้
ทรมานแล้วก็มันจะจบด้วยคำว่านี้อ่ะคำว่านี้มันไม่สุดของเรื่องของโน้ตแล้วก็อารมณ์
ไม่ดัน
มันไม่มันตก
ดันแล้วเสียงแตก
นี
พูด่อะพูด มัน
เหมือนลักษณะว่าถ้าเกิดสมมติเราจะใช้สระขึ้นอย่างเงี้ย เวลาโน้ตมันต้องขึ้นข้างบนใช่ไหมคะ เราก็ใช้เป็นแบบ สามเหลี่ยมขึ้นอย่างนี้ก็ได้ให้มันเหมือนกับเหลาดินสอแหลมขึ้นปลายเสียงก็เบาลง ไม่ใช่ไปเค้นหนักไม่งั้นมันก็จะแบบแตกอะ แล้วคุมไม่อยู่เงี้ย
วันนี้แฟดเยอะ แต่ฟังลื่นนะแต่แฟด
แฟด แต่เมื่อวานก็แฟดนะแต่เมื่อวานก็แฟดแต่วันนี้แฟดเหมือนคล้ายๆจุดเดิมๆเนี่ยนะ
เมื่อวานก็แฟด โอ้ วันนี้ขึ้นมาอยู่คอนโดแล้วไม่ขึ้น <laughs> ก็ยังแฟดอยู่นิดนึง
ยังแตะอยู่นิดๆนี่อะไรก็
ก็ไม่นิดนะพี่ทั้งตลอดทั้งเพลงตอนต้นน่ะ
ขึ้นต้นมา A1 เลยเปล่าตรงนั้นน่ะ
ใช่ รู้สึกเพราะมันฟังไม่รู้เรื่องพี่รู้สึกว่าครูปุ้มกำลังพยายามฟังว่าร้องอะไรอ่ะ เหมือนมันเบลอเบลออะ
ตอนนี้ส่วนค่อนข้างจะ นิดๆน่ะมันยังโครงๆนิดหน่อยอ่ะมันยังไม่หลืบทิตเตอร์ดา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 ตาดาตาเนี่ย โน้ตด้วยมันจะเพี้ยนนิดมันจะเอ็นเอ็นหน่อยๆมันเบี้ยวๆนิดๆแต่มันไม่มาก ก็อยากจะให้แบบฟังเมโลดี้ให้ดีกว่านี้อีกนิดนึง เมื่อวานนี้ก็ฟังก็ประมาณนี้อาการประมาณนี้แหละแต่ว่า feel เราอ่ะ พอได้อยู่แต่มันยังมีเพี้ยนต่ำ
feel ดีละ <laughs> ยังอินอยู่ยังอินอยู่
เพี้ยนต่ำนิดๆไม่เยอะค่ะปุ้มเมย์ค่ะ
ครูฟังแล้วเป็นที่ที่วงไว้ให้อ่ะ ที่ที่มันแฟลตอ่ะ เปิดประโยคแรกมาก็มีที่เดิม
ที่เดิมๆป่ะ ที่เดิมเหมือนกันนะฟังที่เดิม
เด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 
ดา
ไอ้โน้ตเนี่ยที่วงวันนั้นน่ะ
ดาดา
ก็คือที่เดิมหมดเลย เออซึ่งมันก็ยังไม่ได้สูงมากด้วย แต่ทำไมแฟลตไม่รู้
ทรมาน
อืม
นี
มันไปไม่ถึง้
ฟังดีๆต้องฟังที่นั่งจิ้มหูอยู่เงี้ยถ้าฟังก็จะเลิกหาย
นะคะ อืม
คือไม่รู้คิดอะไรอยู่อะตอนนั้นนะมันเหมือนลอยด้วยอะมันมีอารมณ์อะแต่มันไม่อยู่กับเพลงอะ ไม่อยู่กับดนตรีเรียกว่าอย่างนี้ไม่อยู่กับเนื้อแต่ไม่อยู่กับดนตรีอะไม่
อืม อืม
ไม่เกาะ
ได้อะ
เออ
ดนตรี
เออต้องเกาะดนตรีไว้เลยอะค่ะ
ค่ะ อืม แล้วก็ วันนี้รู้สึกว่ามันตกลงกราฟตกตอนหลังๆ
พลังเขาคะ
เออพวกคำที่แบบว่าต้องการความแข็งแรงขึ้นเงี้ยสมมุติว่าหลังๆมันต้องเหมือนต้องเข้มข้นขึ้นน่ะตรงที่แบบเจอบึงกลางกัน
อืมตอนหลังโซโล่หน่อยใช่ไหมคะเออตรงนั้นน่ะ
นี่คือคำเวอร์นะ คำเวอร์นะคะ สมมติว่ามันเป็นประมาณนี้สมมติว่าสุดท้ายเราจะปล่อยสุดเกียร์ห้าอย่างเงี้ย มันไปไม่ถึงอ่ะ มันกลายเป็นแบบตกลงเหลือเกียร์สองเนี่ยลูก <laughs> มันก็เลยทำให้มันแผ่วลง ค่ะครูอยากให้มันค่อยๆเข้มข้นขึ้น พอเราอาจจะแบบไปเข้มข้นตั้งแต่ตรงกลางพอถึงข้างหลังหมด น้ำมันหมด <laughs> นะคะแล้วก็มันมีอยู่ท่อนหนึ่งที่มันมีโฮ อยู่ตรงกลางใช่ไหม
อันนั้นก็เพี้ยนเยอะนะ
ครู ฟังแล้วเหมือนกับแบบ มันโฮโฮทำไม
เออโหทำไมไงต้องมีความ
แข็งด้วยป่ะ
เออมันไม่มีความหมายอ่ะ
หมายไง อืม
มันเหมือนกับว่าเขาต้องการความหมายอะไรสักอย่างครูก็ไม่รู้ว่าคนแต่งเขาอยากได้อะไรอ่ะ
คำที่โห <laughs> จะโหทำไม
แต่ว่า แต่เราร้องแล้วมันไม่เห็นอะไรลูก มันเหมือนก็เป็นเหมือนเป็นคำในเพลงธรรมดา
ต้องคงมีเวลาให้พอจะเรียนรู้แค่ไหนก็ได้
เออ ใช่โหเนี่ย
เออ
ไอ้ตรงเนี้ย มันไม่รู้ว่ามีทำไม
ถ้ารู้สึกก็ร้องถ้าไม่รู้สึกไม่ร้อง
เออ
เออจริงๆมันร้องก็ได้นะ
อะไรอย่างเงี้ย
ถ้าจะมีมันต้องมีเรื่องราวอ่ะอยู่ในไอ้โฮโฮเนี่ยถึงมันจะไม่ใช่คำว่าอะไรเลยก็เถอะแต่ว่า
พี่เนาะ
ไม่งั้นมันกลายเป็นแบบ
มันต้องมีความรู้สึก
อืม
ก็ไม่ห้ามหรอกแต่ว่าลองไปคำนึงเอาเองเนาะว่าเพราะสุดท้ายถ้าห้ามแล้วถ้าสมมติบนเวทีอยากจะร้องก็ร้องอยู่ดีเพราะ
รู้สึก ต้องรู้สึก
เออ
ฉะนั้นก็แล้วแต่เลยว่าถ้ารู้สึกก็ร้องถ้าไม่รู้สึกก็ไม่ร้อง
อืม แค่นั้นแหละ
ไปคำนวณมาดีกว่า
ที่ติด ค่ะ
ได้ยินอ่ะได้ยินก็ร้อง
อ่า
ไม่มีใครบังคับอะไรอยู่แล้วมีท่อนนั้นนะคะท่อนที่โซโล่แล้วเข้า
อยู่ตรงกลางพี่เปลี่ยนโน้ต
อยู่ตรงจะ มันต้องกระชับมั้ง
เออ
อยู่ตรง
ตรงนั้นมัน
ใช่
กลาง
เหี่ยวอ่ะมันรู้สึกหายไป
มันเหี่ยว มันทำให้มันวูบตกลงไป
ที่กลับมาอยู่ตรงกลางใจ
พอมันหยุด
อยู่ที่ใจคืออยู่ที่พอนิดนึงพอ
ปั๊บใช่ไหม
เออเหมือนวันนั้นที่ครูบอกว่าพอตรงนั้นดนตรีมันก็เบาลงด้วยใช่ไหม
มันเหี่ยว ใช่
ใช่ไหมคะ
ดูได้เด็ดูได้เด็
คือมันกะให้บิ้วนะตรงนั้นน่ะ
เออมันต้องการให้บิวอะ
เพื่อให้เรียกไม่ให้เรียกกระชับคือเหมือนเรียก
ไม่ค่ะ
เหมือนกับแบบว่าเรียกความสนใจจากคน
เรียกความสนใจ
ความสนใจ
ฟังอะ
คำมันต้องคมคมตรง
เออ มันก็
อยู่ที่
นั้นนะ
เลยกลายเป็น
กลางใจ
ลอยๆไปเหมือนเดิมเงี้ย
ก็ต้องให้รู้สึกตรงนั้นมันคือพีคของเพลง
กลางใจ อยู่ที่ใจกลาง
อย่าไปคิดว่ามันคือเป็นแค่ ฮุกอีกครั้งหนึ่งของเพลงไม่ใช่แล้วมันต้องที่สุดของเพลงตรงนั้นอะ
เปล่า ตอนนั้นคือจะดึงกลับมาดึงกลับมามันพักแป๊บเดียว
เหมือนแบบต้องขยี้มันเข้าไปตรงนั้นแบบ เลือดสาดเอาให้เลือดสาดอย่างเงี้ย ไม่งั้นมันก็ผ่านไปอีกประโยคนึงแค่นั้นเองแทนที่เราจะแบบว่ามีโอกาสแล้วที่เราจะแบบว่าตรงนี้แหละเป็น
โชว์ของฉันละพีคของเพลงเนี่ยพีคของเพลง
เออเป็นแบบว่าจุดขายผมหนึ่งตรงนี้แหละ
อืม
เออมันกลายเป็นแบบเราปล่อยให้มันผ่านไปซะงั้น นะคะ
ดี
ก็อื่นๆก็ แต่ที่ชอบมากๆวันนี้ดูแบบเขาผ่อนคลายมากเลย ไม่รู้สึกเกร็งแล้วก็ถ้าหากตัดในเรื่องของที่บอกว่ามีเรื่องแฟลตเรื่องของอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เข้าพอดี
ภาพออกมาเนียนตามากแล้วแบบว่าดู
ชวนดู
ชวนมองใช่แล้วตาแบบค่อนข้างจะมองแล้วแบบนิ่งดีอะ ครูไม่ชอบเวลาใครร้องเพลงแล้วบอกแหวกบอกแหวกเงี้ยหนูแบบมองถึง
เหวี่ยงไปทั่วใช่ไหม
ค่ะแต่เหมือนกับว่าหนูมีการจินตนาการว่ามีคนดูอยู่แล้วหนูก็มองอะแล้วหนูสื่อสารกับคนที่เขามองเราอยู่ตรงนั้นเป็นจุดที่ดีมากๆแล้วก็อยากให้เก็บเอาไว้
เออใช่ใช่
ทำได้ดีเลยล่ะแล้วก็ ถึงแม้มันจะมีอะไรที่แบบเป็นจุดบกพร่องแต่ว่าหนูก็ไม่มีอาการที่แบบจะเป๋หรือว่าจะแสดงออกมาบอกว่าเอ้ยมันออกมาไม่ดีคือเราก็ยังอินไปกับเพลงของเราในความรู้สึกคือมันเป็นอะไรที่อยู่ลึกๆดีอะค่ะไม่จำเป็นว่าต้องแบบว่าพอแบบมันรู้สึกปวดใจต้องมาทำท่าปวดใจอะไรอย่างเงี้ยคือว่ามันคงไม่ต้องแต่ว่ามันก็รู้สึกได้แต่ว่ามันต้องเยอะกว่านี้คือวันนี้ดูน้อยไปถ้าเทียบกับเมื่อวานอาจจะเพราะว่าโดนบอกว่าบิวเยอะไปจนกระทั่งร้องไห้เลยร้องต่อไม่ได้วันนี้เลยพยายามลดครูว่าลดจนกระทั่งมันน้อยไป นะคะ
เวรกรรมแล้วทำไงดี
แต่เรื่องของความนิ่งอะชอบ
หาความพอดีหาความพอดี
ประสบการณ์ก็ต้องค่อยๆหา อย่างนี้
ใช
ค่อยๆหา
่
แต่พรุ่งนี้พี่ออฟอย่างนี้เลยนะศิลปินโผล่ขึ้นมาเลยนะสิ่งที่เราอยากเห็นนะเดี๋ยวมันก็คือทุกคนร้องได้แล้วแต่แบบของออกแค่ไหนแบบ
อืม
กัดแบบความรู้สึกมันออกแค่ไหนมากกว่า
แต่วันนี้ออมเสียงไว้อย่างนี้กำลังโอเคนะ
วันนี้เสียงไม่ค่อยแตกมาก
เสียงไม่แตกมากนะ
ตอนฟังอยู่ที่บ้านแตกกระจุยเลยนะ
เก็บไว้หน่อยเพราะว่า
แต่แบบแอะแอะมาเป็นที่ที่เลยแต่วันนี้ไม่มีวันนี้
เป็นแหบ
วันนี้น้อยมากเลย
แทบ ไม่เจอเลย
พักอีกหน่อยพักอีกหน่อยพรุ่งนี้ตื่นสดชื่น
วันนี้ไม่แหบ
sound check ลุย
ค่ะ
ไม่พูดถึงอะไร
ต่อ
ติดแล้วครับ
เหนื่อยใช่ไหม
เรื่องอะไร
ลูกนี้ต่อด้วยใครคะลูกนี้ก็ต่อด้วย
เดี๋ยวตัวงาน
เดี๋ยวมีเรียนอะไรต่อ
ใครอ่ะ
ต่อเลยปะ
เดี๋ยวต่อด้วยใครอะคะเหลือแอน
จริงเหรอ
ลูกแอนคุณแจซอนอิดแฮปปี้อีกสี่คน
สี่คนเลยไม่มีพัก
ต้องนำเหมือนกัน
โอเคเดี๋ยวแอนต่อนะคะ
ไกลไป
ที่รักไกลมาก
แดน
สมาธิด้วยหนูสมาธิด้วยนะคะ
Little Chicken
พร้อมแล้วบอก
อ๋อใช่
ครับหนึ่ง ว่า ไปแล้วนะ ไป
ก็ชอบมากที่เธอบอกว่ารัก ก็ชอบมากไม่ได้ฟังมาตั้งนาน มันพูดยากยากที่สุดเลยหรอ ก็แค่พูดว่ายังรักกัน รู้ว่าเธอน่ะรักกันจริง รู้ว่าเธอน่ะยังมีใจ รู้ว่าคงไม่ยากเกินไปกับบางคำที่เก่าเก่าอยากได้ยินเธอพูดใหม่อย่างที่เคยแค่นั้นจะเป็นไรพูดอีกทีพูดอีกทีพูดอีกทีได้หรือเปล่าฉันไม่ได้ฟังที่อยากจะฟังมาตั้งนานพูดอีกทีพูดอีกทีพูดอีกทีได้หรือเปล่าย้ำว่าเธอยังรักกันอยู่ ดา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  มันพูดว่าที่จะบอกเท่านั้น มันฝากจานที่ได้ยินทุกคืน มันพูดยากพูดลำบากตรงไหน จะพูดได้พูดให้ฟังก็ดี รู้ว่าเธอน่ะรักกันจริง รู้ว่าเธอน่ะยังมีใจ รู้ว่าคงไม่ยากเกินไปกับบางคำที่เก่าเก่าอยากได้ยินเธอพูดใหม่อย่างที่เคยแค่นั้นจะเป็นไรพูด อีกทีพูดอีกทีได้หรือเปล่าฉันไม่ได้ฟังที่อยากจะฟังมาตั้งนานพูดอีกทีพูดอีกทีพูดอีกทีได้หรือเปล่าฟังว่าเธอยังรักกันอยู่ ขอเสียงหน่อยดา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  ดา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 
ดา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  ดาดา
ขอเสียงหน่อย
ดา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  รู้ว่าเธอน่ะรักกันจริง รู้ว่าเธอน่ะยังมีใจ รู้ว่าคงไม่ยากเกินไป กับบางคำที่เก่าเก่าอยากได้ยินเธอพูดใหม่ อย่างที่เคยเคยแค่นั้นจะเป็นไรพูดอีกทีพูดอีกทีพูดอีกทีได้หรือเปล่าฉันไม่ได้ฟังที่อยากจะฟังมาตั้งนาน
ขอเสียงหน่อยค่ะ
พูดอีกทีได้หรือเปล่าย้ำว่าเธอน่ะยังรักกันอยู่ ฉันไม่ได้ฟังที่อยากจะฟังมาตั้งนานพูดอีกทีพูดอีกทีพูดอีกทีได้ ย้ำว่าเธอน่ะยังรักกันอยู่ ฉันไม่ได้ฟังที่อยากจะฟังมาตั้งนาน